วัดใหญ่
ซีซูที่นี่วัดอะไรนะลูก
คงไม่ไหวยักษ์หรอกเนาะ
ไหว้ได้
ก็เล่นแต่อีกก่อน
ที่นี่วัดเรียกวัดอะไรนะลูกซีซู
Wo sind wir hier, wieso?
รู้หรือเปล่าเนี่ย
วัดที่ประสาท
นี่ มากไปไปไหว้พระ ลูก
Stell dich mal davor, siehst du, dann mach mal Foto nochmal.
มาพาไป
ไปที่ตัวไปไว้ที่
วัดเทพประสาท
จะมาวัดเทพประสาทเลยซีซู
วัดที่ปราสาท
หลังเลิกงานไม่รู้จะพาลูกไปเที่ยวที่ไหน ก็พาเข้าวัดไปไหว้พระกันนะคะทุกคน หรือทางบ้านเราเอิ้นว่าพาลูกไปเล่นวัดกันจ้าพี่น้อง
นี่หอคอยน้อยแบบนี้นี่ก็จะมา
ไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยแค่ไหน
อันหนึ่งนะ
ยังไง
อืม
ที่ตัวไปวัด ที่ตัวไปวัดตัวนี้
ธาตุอะเหรอที่เก็บกระดูกเหรอ
อืม
จะไปวัดตัวนี้
คน คนละหนึ่งมั้ง
อืม ไปไปไป
ที่ตัวไป
อ๋อคนละหนึ่ง
อ่ะไม่รู้ว่าแน่ไม่แน่ใจว่าเก็บ
อ๋อมีแมวด้วย
ด้วยกันได้หรือเปล่า
มาไอ้ตอนนี้แค่เจ็บ
อืม อ่ามีแมวเฝ้าวัดด้วยอ๋อสวยนะเนี่ย ทำไมทำไมเราไม่เคยเข้ามา
นู่นอยู่นู่นสวยอีก มาได้hinten sie so, da ist auch nochmal wunderschön.
ดูดิหม่าม้าบอกว่าถ้าขึ้นไปต้องถอดรองเท้าซีซูรีบถอดเลย
อ่าขึ้นไปขึ้นไปดีกว่า
ซีซูจะขึ้นใช่ไหมลูกอ่าขึ้นก็ถอดครับ ไปเลย
ถอดเลย Da ist auch eine Katze, die wartet schon.
มีแมวเฝ้าด้วย ไป
ตัวตัดถอด
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องซีซู
ไม่ต้องไม่ต้อง die Socken oh die Socken kannst du anlassen.
ไม่ทันแล้วนี่ไงหม่าม้าก็ใส่เห็นไหมหม่าม้าก็ใส่ถุงเท้า
ได้ได้
ต้อง
<laughs>
อืมขนาดนั้นเลย
มามาวางด้วย
วางไม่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 ถอดอันนี้ถุงเท้าลูกถุงเท้าใส่ขึ้นได้แต่รองเท้าใส่ไม่ได้
ไม่ไม่ ถุงเท้าใส่ได้ มาสิโจไม่เป็นไร
มาเร็ว ตามมาตามมา อ๋อสงสัยไม่ค่อยมีใครมา
ทำไมเหรอ
มีขี้นกเต็มเลย
น้อง
โอ้ซีซูจริงๆไม่น่าไม่น่าถอดรองเท้าเลย
ไม่ต้องกลัว
ขี้นกพิราบ
โอ้ยีราฟ
โอ้
เดินได้ไหมเนี่ยพี่ซุประวังขี้นก
อุ้มอุ้มดีกว่ามั้งป๊าป๊าอุ้มดีกว่า ป๊าป๊าใส่รองเท้าก็ได้นะ มันมีขี้นกเยอะ
วัด
เดินแล้วมัน
เทพ ศาสตร์
อืม
นี่ไง
ในภาษามีขี้นก
<laughs> ภาษามีขี้นก
อืม Das ist ein altes Wort.
อ้าว
Liebe die Vögel.
สวยนะคะ เอ้ยมีแมวอีกตัวหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าท่านให้เข้าข้างในได้หรือเปล่า นี่ไง
อืมเราเอาหินมา
ได้ยินเสียงไก่หลวงพ่อเหรอ
อย่างที่
นี่ไงไก่
อ้วนอ้วนตัวเล็กอย่างเยอะ อืม
วัดตัวนี้
<laughs> วัดตัวนี้
อืม
วัดเรียกเป็นตัวเหรอลูก
ชอบมากนะที่สุด
ศาลานี้
ขอพ่ออยู่ที่เด็กเขาจะเป็น architect หรือเปล่า
อะไรนะ
ที่สุดจะเป็น architect หรือเปล่า
อืม
มีต้นขึ้นด้วย ต้นขึ้น
ต้นไม้เหรอ ก็อาจจะ ก็เป็นได้
ใหญ่จัง
นี่เลย สวยตั้ง ยังไงนะ ตีอะไร
ไม่ได้เอา
มีคนเคยตีบ้างเปล่า <laughs> ตีได้ <laughs> สื่อบอกไม่กล้าตีระฆังบอกมันใหญ่ไป
เนาะ
นั่นไง
สูง
สาธุแล้วใช่ไหม สาธุ
สาธุยกที่หัวสาธุ
สาธุ
<laughs>
ตัวตาไป วัดตัวนี้
อืมวัดตัวนี้
ก็เลย
ก็เลยมันจับอะไรไม่ได้
อืมไม่ต้องไม่ต้องเข้าก็ได้ลูกวันหลังอืมนี่
ต้องสู้
วัด
มาดู
ก็ปิดไว้
มาดูยักษ์เนี่ยมาดูยักษ์
ให้ดูแต่กันนอก
พลาสติก
วัดปิดแล้ว
ต่อติด
ใส่รองเท้า
มามา
เดินไปดูที่
ด้วย
ไม่ใส่รองเท้า
นู่นได้ไหม
หืม
ต้องใส่แล้วสุดๆ
ใส่สิลูก
Jetzt laufen wir weiter.
อ้าวทำไมมีโดราเอมอนอยู่ที่นั่น <laughs>
อ๋อโดราเอมอน โดราเอมอน
โดราเอมอนแอบอยู่ที่นั่น พระ <laughs> หรือที่เรียกว่าวัดเทพประสาท อาคารพระ <laughs>
ยังไงนะ
อะไรนะ
บอกว่า
พญานาค
หืม
พญานาค พญานาค
อ๋อนี่ก็
น่ากลัวเหรอ มีเจ็ดหัว มีเจ็ดหัวหนึ่งตัวมีเจ็ดหัว
ปวดหัวเลย
เอาเหรอ
อืม
วัดเทพประสาท <laughs> ขับรถผ่านแล้วเขาก็ ชี้ทุกวันเลยค่ะ อยากมาดู ขออนุญาตนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ดู ดูใกล้ๆนี่แหละ <laughs> นี่ไง โอ้ เสียงดัง ไก่เสียงดัง
ไม่กลัวนะ
อืม
อ่า
นี่ไง ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็ดีนะตอนนี้มืดแล้ว อาขันโชว์ เข้าไปดูไหมหรือแค่นี้ น่าจะได้แค่นี้มั้ง อืม
ใหญ่
มีตรงนี้ด้วย
มีคนภาษาใจ
มีสวน นี่ไงออกมาตรงนี้ก็ได้ลูก มีถนนออก มีทางออกมาที่นี่
อืมด้วยน้ำปูด้วย
นู่นไก่อยู่ที่นู่นเลย ช้าง
อืมมาเลี้ยวกุบ
อืม วัดตรงนี้เก่าจริงๆ ขออนุญาตนะคะ
ที่ยังไงพิจารณาบัวโน <laughs> Ich bin ja von die Bäume, ne? Ja.
ป๊าป๊าตรงนี้คือของวัดเก่าจริงๆนะเนี่ย
ก็มี
สาธุ
พัดลมเปิดพัดลม
ซีซูสาธุแล้ว
ครับ
สาธุลูก ขออนุญาตนะคะ
ไก่ก็มีความสุข
ใช่ อ่าหมามา หมาดุไหมเนี่ย หมามากลัว ที่ของเขาไง <laughs> ต้นโพ
ต้น
ต้น ต้นนี้เขาเรียกต้น ต้นโพมั้ง ต้นโพ บอกว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เป็นต้นไม้ ที่พระพระพุทธเจ้าประสูติฮะ
ได้ทั้งหลาย ต่อได้ทั้งหลายทั้งนั้น
ที่เกิดเหรอฮะหรือว่าเกิดตรงดอกบัวมันนะไม่แน่ใจ <laughs> อ๋อ ตรง ตรงที่
นักเรียนนำเชิญเร็วๆยันมาไหม
ตรัสรู้ มาม่าลืม ไม่ ให้ป๊าป๊าเล่าให้ฟังก็พอ อยากไปดูตรงนู้นไหม ไปดูตรงธาตุไหม ไปเปล่า
กินขนม
อ่ะ หาที่นั่งเลยลูก หาที่นั่ง นี่ อ๋อ กลัวตรงนี้เหรอ
นั่งนี่เหรอ
ไปได้ เออ น่ะ นั่งตรงนั้นก็ได้ แต่คือกลัวยุงไง
กว่า เรียกว่านะ
ธาตุ
ฮะ
ธาตุ
วันมันเกิด
<laughs> ไม่ใช่ธาตุ
Das ist eine Tat.
อธิธาตุมั้ง
Da werden Knochen begraben. Verstorben. คุณนั่ง
วัด
แต่มัน
ปะปะวัด
ดูในทีวีมันจะบอกว่า เขาทำไม่
อือฮึ
น้อย การศึกษาที่เยอะมาหลังความทีเดียว
นึกยังไงชวนมาไหว้พระตอนเย็นนะซีซู สาธุ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชมนะคะ
วัดใหญ่
วัดใหญ่ๆ
วัดใหญ่
อือฮึ
ตานั่ง
นั่งเหรอ
อ่า หาที่นั่งเลยลูก
นั่งกินขนม
ตอนกลางวันน่าจะเย็นดีนะเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีที่นั่งเยอะๆ กินที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่นี่
โอเค
นี่แหละ
ที่นี่แหละ <laughs> อ่ะ
ที่นี่แหละ กินขนมใน
ตัว
กิน
ที่สุด
อภิดำ
ขนม โอเคแต่มันไม่มีช้อนนะ
ขนมพอด้วย กินแบบนี้แหละจับแล้วก็กัด ให้เปิดไหม
อ้าว
อ่าไอ
อีดู
อ่า
ทำทำแตกแล้วเอาเอาชิ้นออกแล้ว
จะอ้วกแล้ว
นี่ไงเป็นช็อกโกแลตด้วย ขออนุญาตกินขนมนะครับ
ให้เขากินได้ไหม
อืม เที่ยววัดจบแล้วก็ กินขนมเนอะ
โอ้ยุ่มยุ่มนิดนึง
อืม วันนี้มาเที่ยววัดจบลงแล้ว
วัดที่ปราสาทวัดที่สามที่สี่สุดได้ถือ
จ้า วัดที่สามเหรอ
อืมใช่ไหมวัดยาน วัดป่ายุบ
วัดยาน วัดป่ายุบ แล้วก็วัดเทพประสาท ใช่ เดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะพาไปวัดเขาพลอยนะซิซู
กิน
อ่าฮะ
ข้าวกัน
ไปกินเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
bye bye ซีซู bye bye เช้าเช้า
Ah, siehst du, ich mach den Stück.
จบแล้ว
<laughs> C'est bon.